ใบเตยสุธีวัน สู้ทุกอย่างเพื่อวันนี้ พาน้องเวทมนต์ไปโรงเรียนวันแรก น้ำตาแตกได้ทำเพื่อลูก ใบเตยสุธีวัน สู้ทุกอย่างเพื่อวันนี้ ลูกได้ไปโรงเรียนวันแรก ใบเตยได้โพสต์คลิปวินาทีที่ส่งลูกสาวน้องเวทมนต์ไปโรงเรียนวันแรก ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอตั้งใจและอยากทำมากๆเลย โดยในคลิปใบเตยบอกว่าสิ่งที่รอคอยก็มาถึง และเมื่อไปถึงโรงเรียน แม่ใบเตยและน้าลุกก็กอดหอมน้องเวทมนต์ก่อนจะส่งลูกสาวเข้าโรงเรียน ขณะที่แม่ใบเตยน้ำตาไหล พร้อมบอกลูกล่าเริงแต่แม่ร้องไห้ พร้อมได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ส่งลูกไปโรงเรียนในวันแรก คนเป็นแม่ตื่นเต้นที่สุด แม่ได้ทำในสิ่งที่ตั้งใจ ออกมาทำเพื่อหนูแล้วนะลูก เหมือนฝันเลย มันคือน้ำตาจากหัวอกคนเป็นแม่ ที่สู้ทุกอย่างเพื่อวันนี้จริงๆ แฮชแท็กใบเตยอาสยาม แฮชแท็กเทรนวันนี้